พี่รู้จักกับไนท์มากี่ปีแล้ววะ
แต่ แต่แบบ เขาเรียก
Rap God นะ
Rap God ตอนที่แบบไหนยังแรปไม่เป็นเลยอะแบบเออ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 
ไอ้ ไอ้ที่แต่เอาจริงๆไนท์ไนท์โตขึ้นเยอะมาก ตอนนั้นจำได้ว่า baby ฟง baby fat ยังเต็มหน้าอยู่เลย แต่พอแบบคนเราพอมันโตขึ้นโตขึ้นมันก็มาสวยได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าใช้ใน story ไงคะ
ขวดเท่าไหร่ขวดเท่าไหร่ขวดเท่าไหร่
คนละสามร้อยเก้าสิบส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ
เฮ้ยสามร้อยเก้าสิบยังส่งฟรีอีกเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เขาร่วมโครงการคนละครึ่งไหมฮะหรือหรือคนละครึ่งได้ไหมฮะ เพลงเป็นไงบ้างถ้าเกิดเพลงเพลงที่ดองไว้มีแบบแอบเปิดฟังให้นิดนึงได้ไหม
ตอนนี้เหรอลองให้ฟังได้นะ
จริงเหรอ
เออแบบว่าท่อน verse นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า verse นิดนึง verse นิดนึงอันนี้ปล่อยเมื่อไหร่เพลงที่เราจะร้องชื่อเพลงว่าอะไร
อากุมภาชื่อเพลงว่าถึงเวลา
ถึงเวลาปล่อยกลางกุมภา
อ่ะเป็นท่อนหนึ่งนะ
ครับ
ฉันก็คงจะไม่ไหวถ้าจะคิดจะรั้งฉันเองคงไม่ไปแล้วมาในวันนี้ฉันเองก็ฟูมฟายเพราะเป็นคนเสียใจที่ไป say goodbye
เจ็ดต่อ
พอกัน วันนี้ในวันวันนั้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 นจำไม่ได้
<laughs> อันนี้อันนี้นอกเรื่องตอบได้ก็ได้ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะ คือ Instagram ไนท์อ่ะมันจะใช้ชื่อว่า cyanide dot thep dot tep ใช่ไหมอ่ะแล้วมันจะมีคนหนึ่งคือเป็นเพื่อนของยังโอม คือ King Ling
อ๋อเป็นเป็นญาติกันค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะอยู่บ้านเดียวกันค่ะเมื่อก่อนเพิ่งแยกกันออกมาเอง
เขาคือพี่ชายไนท์เหรอ
เอาง่ายๆใครที่ใช้จุด T เป็นน้องเป็นน้องชายน้องชายคนที่ใช้จุด T H E P ลงท้ายใน ไอ จี อ่ะคือเป็นเป็นญาติเป็นเครือญาติเดียวกันหมดเลยค่ะเขาจะเรียกว่ากลุ่มเด็กเทพ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ผมอะนั่งคิดมาตั้งนานหรือเฮ้ยหรือว่านามสกุลมันซ้ำหรือว่ามาอะไรก็ตามวะ
มันย่อมาจากเทพเจริญคือนามสกุลเทพเจริญเหมือนกันเทพเจริญ
เอาแล้วอย่างแล้วอย่างแล้วอย่างเทพพกงามนี่เป็นญาติเราปะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเยอะ
<laughs> kingling dot tep เขาเป็นเขาเป็นเหมือนเหมือนเป็นโปรดิวเซอร์นะใช่ไหมเป็น music producer
เออ คิงลิงเหรอเห็นน้องเขาเริ่มแรปช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะเพราะว่าน้องเขาก็เหมือนแบบจริงๆแล้วน้องต้องไป ยู เค น้องอยู่ ยู เค น้องจะต้องไปเรียนที่ ยู เค ต่อแต่ว่าช่วงนี้มันติดโควิดน้องก็เลยต้องแบบเอ่อติดอยู่ที่นี่นะคะ
อ๋อเฮ้ยพอพูดถึงพอพูดว่าเป็นญาติกันดูไปดูมามีความน่าคล้ายอันนี้คือพ่อแม่เดียวกันปะ
เอ่อเป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะคือแบบอยู่คือบ้านนายอยู่เป็นกงสีมาก่อนไงบ้านเดียวกันเลย
อืม หมู่บ้านนั้นคืออยู่เป็นครอบครัวอยู่นั้นหมดเลย
เมื่อก่อนค่ะแต่ตอนนี้นายย้ายออกมาอยู่เองตั้งแต่ทำเพลงยอมปล่อยก็คือนายแบบว่าออกมาใช้ชีวิตเองเพราะว่าบ้านอยู่กงสีมันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายเนาะแบบว่า
อ่า
ญาติพี่น้องเยอะไปหมดเลยอ่ะเออคือเอาง่ายๆคืออยู่กับน้องคิงลิงมาตั้งแต่เด็กอ่ะตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่แบบ
อ๋อ
เกิดมาคือเลี้ยงมาด้วยเหมือนพี่น้องกันแท้ๆเลยเพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเราเลี้ยงกันแบบครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมาแยกกันอยู่อะไรเงี้ยแหละ
อ๋อ อ๋องั้นเป็นไปได้ที่มีวันหนึ่งคือ cyanide เทพ แล้วก็ kingling เทพ จะ feat เพลงกัน
เอาจริงป้ามีมีเพลงเป็นเพลงด้วยกันแล้วแต่ว่ามันมีแบบว่า มีปัญหานิดหน่อยที่ยังไม่ได้ปล่อยอาจจะแบบด้วยเรื่องเวลาหรือเรื่องอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยจริงมะเนี่ย cyanide กับคิงลิงเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผมจะรอติดตามอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ว่าเดี๋ยวไว้ว่ากันยังไม่สะดวกยังไม่สะดวก spoil ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเมื่อกี้ได้ spoil เพลงละ happy แล้วได้ content ละ
เดี๋ยว spoil แน่หลังไมค์อ่ะ
ให้ CYANIDE ช่วยฝากผลงานนิดนึงครับ
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามไนท์ด้วยนะคะ เอาง่ายๆนะคะ search คำว่า CYANIDE นะคะ จะเจอในทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Streaming นะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Apple Music อะไรก็ตามแต่นะคะ จะเจอไนท์หมดเลยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าติดตาม ไอ จี นะไว้ก็ด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีสเปรย์น้ำแร่ขายไงของดีละนี้หนึ่งแหละแล้วทีนี้สองคือจะจะปล่อยเพลงนะคะ ก็จะได้อัปเดตกันที่ในเอ่อ Facebook หรือ ไอ จี นะคะ ก็ไปตามกันได้จ้าไลฟ์สไตล์ของไนท์ด้วยนะคะ
ครับ
การ
อ่า
ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ติดตาม
อ่า
เลย
เอ้ยอย่าลืมติดตาม TikTok ของ CYANIDE นะฮะ
อ๋อใช่ตอน
อัปเดตบ่อย
ตามเกือบหกแสนแล้วนะคะ จะถึงล้านเมื่อไหร่ก็จะจะแบบว่า congratulation ด้วย
แล้วก็อย่าลืมไปซื้อด้วยนะฮะ
นะคะใน story
ซื้อที่ไหน
ที่ใน story จุด official เลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส เลยค่ะลูกค้า
มันคืออะไรนะ
เป็นน้ำแร่ค่ะ เป็น
<laughs>
ไม่มีไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ สามารถลดรูขุมขนได้นะคะ ลดสิวนะคะ แล้วก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยเด้ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ